วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ Yo what up bro สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาดูภาพหลุดของ map ใหม่ที่กำลังจะมาในซีซั่นที่ สิบเอ็ด นี้กันนะครับ โดยชื่อของเจ้า map ใหม่อันนี้มีชื่อว่า Tropical Island นี่คือชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง Let's go อย่างแรกเราต้องมาเกริ่นกันถึงการเพิ่ม map เข้ามาใหม่ภายในเกม Apex Legends กันก่อนเลยนะครับผม ณ ปัจจุบันนี้นะครับเกม Apex Legends เนี่ยมี map อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม map นะครับ map แรกก็คือ Kings Canyon map ที่ สอง World Edge แล้วก็ map ที่ สาม ครับ Olympus ซึ่งถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับ เกม Apex Legends เนี่ยจะมีการเพิ่ม map ขึ้นมาใหม่ภายในเกมในทุกๆ สาม ซีซั่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในซีซั่นที่ สาม นะครับผมเป็นซีซั่นที่ Map World Edge ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม และหลังจากนั้นครับเว้นไปอีก สาม ซีซั่นครับ นั่นก็คือในซีซั่นที่ เจ็ด นะครับก็ได้มีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ map Olympus นั่นเองครับและในปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็คือในซีซั่นที่ สิบ นั่นเองครับ นั่นหมายความว่ามันห่างจากซีซั่นเจ็ด มาแล้ว สาม ซีซั่นถูกไหมครับ นั่นแสดงว่าในซีซั่นหน้าซีซั่นที่ สิบเอ็ด นั้นเกม Apex Legends จะต้องเพิ่ม map ใหม่เข้ามาภายในเกมอย่างแน่นอนฮะ แล้วในปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเจ้า map ใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นหน้ากันบ้างล่ะ ซึ่งแน่นอนครับว่าทางเกม Apex Legends เนี่ยก็ได้ทิ้งข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับ map ใหม่ไว้ใน comic ของซีซั่นเก้าที่ผ่านมานี้แล้วฮะ ใน comic chapter หนึ่งของเกม Apex Legends ตอนซีซั่นเก้านะครับ มันก็ได้มีฉากหนึ่งนะฮะ ที่คอสติกเนี่ยเขาได้พูดถึงดาวดวงหนึ่งใน Outland นะครับ ที่มีชื่อว่าไกอาแล้วเราเนี่ยก็ยังได้รู้อีกด้วยนะครับว่าเจ้าดวงดาวไกอาดวงนี้นะครับ มันเป็นบ้านเกิดของตัวละครคอสติกแล้วก็คริปโต ซึ่งชื่อดาวไกอานี้นะครับผมได้ถูกพูดถึงครั้งแรกใน comic นี้นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นดาวอะไรวะ แต่แน่นอนครับ เมื่อมีการพูดถึงอะไรก็ตามภายใน comic นะฮะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาทิ้งปริศนาไว้ให้เรานั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูภาพหลุดของ map ใหม่กันเลยนะครับผม ซึ่งภาพหลุดอันนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Dexerto นะครับผม ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ใต้ description สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ ซึ่งภาพหลุดของ map ใหม่อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าชื่อของมันเนี่ยก็คือ Tropical Island ครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเกาะเขตร้อน ซึ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์ของ map นะฮะก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็น map ที่ตั้งอยู่บนเกาะเขตร้อนนะครับ มันก็จะมีป่าดงดิบอะไรอย่างนี้อยู่ภายใน map นะฮะ แล้วความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ map นี้นะครับก็คือถ้าสังเกตจากภาพหลุดเนี่ยเห็นได้ว่ามันมีจิ้งเหลน Prowler นะครับเดินป้วนเปี้ยนอยู่ภายใน map ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยคิดว่าไม่แน่นะครับว่าเจ้า map ใหม่อันนี้เนี่ยมันอาจจะมีพวกสัตว์ป่าอย่างเช่น Prowler หรือว่าไอตัวนกที่อยู่ใน map Kings Canyon อะไรอย่างเงี้ยบินป้วนเปี้ยนหรือว่าเดินป้วนเปี้ยนภายใน map เป็นปกติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเฉพาะบางโซนบางพื้นที่ อันนี้ก็ต้องรอไปติดตามกันภายใน map อีกทีนึงนะครับและนอกจากจะมีภาพหลุดของภูมิศาสตร์บางส่วนของ map แล้วนะครับก็ยังมีภาพหลุดของ minimap ของ map อันนี้อีกด้วย ซึ่งก็เป็นภาพหลุดของ minimap เพียงภาพเดียวนะครับจาก minimap เนี่ยเราเห็นได้ว่า Tropical Island นะครับผมเป็น map ที่ตั้งอยู่บนเกาะน่าจะเป็นเกาะใหญ่เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีเกาะเล็กๆนะครับแยกออกไปอยู่อย่างที่คุณเห็นภายในภาพเลยนะซึ่งนั่นหมายความว่าเราเนี่ยอาจจะต้องได้ข้ามน้ำข้ามทะเลกันนะฮะซึ่งการข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะหรือว่าไปอีกฟากหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเราคงจะไม่ได้ว่ายน้ำกันหรอกนะฮะแต่ว่าไอ้น้ำที่มันอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นน้ำตื้นๆซึ่งเราเนี่ยอาจจะเดินข้ามไปได้แต่ว่ามันอาจจะลดความเร็วตอนที่เราเดินข้ามน้ำกันหรือว่านะครับมันอาจจะมี zipline ให้เราโหนข้ามน้ำพวกนี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ยังไงก็ต้องรอไปติดตามกันใน map กันอีกทีนึงอะเนาะโดยภาพรวมของ map Tropical Island นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็น map ที่น่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์ที่มันตั้งอยู่บนเกาะนะครับและอยู่ในป่าเขตร้อนที่น่าจะเป็นป่าดงดิบภายใน map อะแบบสู้กันในป่าอะไรเงี้ยนะครับและรวมถึงการที่ดูเหมือนว่าจะมีพวกสัตว์ป่าออกมาเดินเพ่นพ่านภายใน map นะครับผมแล้วก็รวมถึงการข้ามน้ำข้ามเกาะอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากนะครับเพราะว่า map ที่มันผ่านมาเงี้ยนะครับเรายังไม่เคยเจอสภาพภูมิศาสตร์ที่ต้องสู้กันภายในป่าที่แบบดูเหมือนว่าจะเป็นป่ารกด้วยอะนะซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นรูปแบบ gameplay ที่น่าสนใจขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันในซีซั่นถัดไปนะครับสำหรับ map ใหม่ที่กำลังจะมาอันนี้นั่นเองครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า map ใหม่ที่มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Tropical Island อันนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม LCT เพียงเท่านี้ครับเจอกันเมื่อเราเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย Peace.
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?